ครับ อันนี้วิธีการเปลี่ยน ถ่านไดสตาร์ท toyota camry นะครับ ถ่านไดสตาร์ท toyota camry ถ่านมันหมดนะครับ เราก็มารื้อออกโดยการรื้อออกทางช่วงท้ายก็ได้ครับ ช่วงท้ายมันนะ ตามไฟล์วิดีโอที่ผมให้ดูนี้นะครับ แล้วก็เอาถ่านมันออก มันจะมี part มาเปลี่ยนให้เป็นถ่าน toyota camry นะครับ เมื่อรื้อออกมาแล้วเราก็จะเปลี่ยนถ่านนะครับ อันนี้รื้อใกล้เสร็จแล้วครับ เอาออกตามนี้นะครับ อันนี้แปรงถ่านมันนะครับ แปรงถ่านถ่านมันจะหมดนะครับ เราก็เปลี่ยนนะนี่รูปร่างของไดสตาร์ทโตโยต้าแคมรี่นะครับ ครับ ถ่านมันจะอยู่ช่วงท้ายเนี่ยครับ เราก็ถอด ถอดเอ่อตัวนี้ออกนะครับไขควงสี่แฉกตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เปิดออกจะมีกิ๊บนะฮะมีกิ๊บล็อกอยู่แล้วก็ถอดน็อตตัวแปดออกสองตัว แล้วก็เปลี่ยนได้แล้วครับ โอเคนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ครับถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ห้องทำงานผมนะครับ เว็บไซต์ผมนะครับ help car twenty four dot com นะครับก็ เอาโปรเจกต์ไว้สอนลูกศิษย์ครับ